สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับคริปโตงบน้อยนะฮะ วันนี้อยู่กันในเกม Foxy Equilibrium นะครับ นะครับสำหรับเกมนี้นะครับวันนี้เราก็ จะมาฆ่าตัวละครกันนะครับเป็นอีกหนึ่งโหมดนะที่จะทำให้เราได้ EXP เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยการไม่ต้องใช้ stamina เลยนะ อันนี้ก็มีพี่ในกลุ่มนะครับเขามาบอกลายแทงไว้นะครับบอกว่าให้ไปลองฆ่าดูนะ ดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ อ่าก็ให้เรามาที่โหมด Hunter เลยนะครับผม นะครับ เนี่ยพี่เขาก็ให้วาร์ปมานะครับคือตัวละครเกมนี้นะครับถ้าเกิดว่าเวลามันหมดเหลือศูนย์นะครับแล้วเจ้าของไม่มาให้อาหารนะฮะมันก็จะตายนะครับแล้วก็จะมาขึ้นอยู่ในหน้า Hunter ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองฆ่าเลยแล้วกันนะ โอเคด้านบนก็ใส่เป็นเลข ไอ ดี ผมนะด้านล่างก็กดฆ่าไปเลยนะครับ อ่ารอมัน pending ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ pending เสร็จแล้วนะครับ ไปดูกันจะเป็นยังไงนะ มันบอกว่าได้ EXP สามร้อยนะครับไปดูว่าจะได้เท่าไหร่ นานๆนะ ค้างนะครับรอหน้าเว็บมันโหลดนิดนึงนะครับคือมันก็ pending เสร็จแล้วนะครับแต่ว่า บางทีเว็บมันช้านะครับระบบมันอืดนะต้องรอ confirm เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราฆ่าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้น error มานะครับคือจะบอกว่าแก๊สเราไม่พอจ่ายนั่นเองนะครับแต่จริงๆก็มีพอนะ เออแต่คือมันเราฆ่าไปแล้วไงฆ่าซ้ำสองไม่ได้นะครับ ผมก็เข้าไปดูเลเวลนะครับเออ EXP เพิ่มมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ EXP เพิ่มมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะจากการฆ่านะครับ สำหรับใครที่ สนใจนะครับอยากจะได้ EXP เพิ่มนะครับโดยการไม่ต้องไปซื้อแบบว่าซื้อ boost ใส่ให้ตัวละครกันนะ ยิ่งเวลสูงเกมนี้นะครับมันก็จะยิ่งได้ผลตอบแทนเยอะนะครับ นะก็ไปเฝ้า hunter กันได้นะครับผมโดยการที่เราก็เข้าไปเช็คในตลาดนะครับ ว่า เออมันจะตายเมื่อไหร่นะครับผมอันนี้ก็กดไม่ได้นะผมก็มาลองย้ำอีกทีนะครับเผื่อมันไม่ติด เออ เนี่ยนะครับเข้ามาดูในตลาดนะครับ บาบิลอนนะครับผม อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสถานะขึ้นศูนย์อย่างนี้แปลว่ามันตายแล้วนะครับตายด้วยน้ำมือเรานั่นเองนะครับผม นะ เออขึ้นศูนย์แล้วนะครับแล้วก็หน้าตัวละครก็เปลี่ยนไปนะครับไม่มีข้อมูลแล้วนะครับอยู่ในระบบนะก็คือหายไปตลอดกาลนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีเราจะมาหาตัวที่เราจะไปฆ่านะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Babylon นะครับผมแล้วก็ไปที่ Foxy เอ็น เอฟ ที นะครับตรงนี้มันก็จะเป็น ตลาดขายตัวของ Foxy นะครับก็ให้เราเลือกมาสักหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ไปที่ Detail นะครับ Time of Death นะครับตรงนี้มันจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะหมดอายุขัยวันไหนนะ ก็ให้เราดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ให้เราไปอิงที่เวลา ยู ที ซี นะครับ อ่า นี่นะครับ คือตอนนี้บ้านเราใช่ไหม มันเป็นวันที่เจ็ดนะครับ วันเสาร์เวลาเก้าโมงนะครับ ส่วนบ้านเขานะครับ วันที่หกนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ นี่ต้องใช้เป็นเวลา ยู ที ซี นะครับ แล้วก็เอาไปบวกลบกันเองนะครับ กับของเมื่อกี้นะครับ กับตรงนี้นะ ก็ไปบวกลบกันเองนะครับ อันนี้มันบอกว่าจะตายวันที่สิบสองนะครับ เวลาบ่ายโมงนะครับ วันที่สิบสองเวลาบ่ายโมงนะ ครับ ก็เอาไปบวกลบกันเองนะ ได้เท่าไหร่ก็ไปเฝ้ารอในตลาดแล้วกันนะครับ ในตลาดก็จะบวกลบเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เมื่อวานผมก็รอประมาณ สิบ นาทีนะ กว่ามันจะโผล่มาในหน้า Hunter นะครับ ก็กด refresh ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย